เอาละครับก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับเกม Furi Part ที่ แปด ซึ่งก็ต่อเนื่องเลยนะครับผมชนะเกมของ The Bus นะครับผมซึ่งเธอนี่ก็ค่อนข้างจะวุ่นวายนิดนึงแต่ก็ไม่ถึงกับเป็นไปไม่ได้ก็เกือบแพ้แต่ก็ยังไม่แพ้โอเคฮะ
何もできず待つだけの永遠があるとしたら何をする？
นายจะทำยังไงล่ะถ้าเกิดว่า นายมี เอ่อไม่มีอะไรนอกจากเหลือจากความ
せかせかする？夢を見る？
นิ่งดายเอาแต่รอ
それともパニックを起こす？
เบื่อไหม มีความฝันไหมมีความแตกแยกไหม
あいつは鍛えた。
เข้าน่ะฝึกฝน กำลังพูดถึงตัวละครที่เราจะต้องสู้นะฮะ
お前とのこの
ไม่มีอะไรเลยเท่าเขาแต่นายแต่อ๋อแต่หมอนั่นจะสู้กับนาย
戦いこそがあいつの全てだ。この戦いこそがあいつの生きがいだ。
นี่จะเป็นวันที่ชีวิตเขา
あいつの技の体得、
เออโอเควันเขาชีวิตเขา
運命の実現、
ศึกการดวลศิลปะการต่อสู้
そして全てのナンセンス。
เติมเต็มโชคชะตาของเขาและความไร้สาระ
他に何も意味がないことにどうして夢中になれるんだ？
ใครสักคนเนี่ย เข้าสู่บางสิ่งที่ ไม่เป็นอะไรเลย
ここにとどまり仕事を終えようと頑張ってきた。
ฉันน่ะฝึกอย่างหนัก
もう何年。
รอจนกว่างานของฉันจะเสร็จเป็นเวลาเป็นปี
忘れられないことは何だと思う？
แต่รู้ไหม ว่าฉันน่ะไม่เคยลืม
彼女の笑い声。
เธอนั้นหัวเราะ บอสตัวต่อไปเนี่ยอันนี้จะยากสุดแล้วมันเป็นบอสที่ยากที่สุดในบรรดาเหล่า Guardian นะฮะ Guardian ตัวนี้จะยากนิดนึงคือชีวิตน้อยแต่ยาก เออเขาเป็นคนที่เก่งที่สุดแล้ว มา ต้องดูดีๆนะครับ มาแล้วเพื่อน ว่าไงดี
随分と時間がかかったな。
อืมใช้เวลาไปเยอะ
ここまでたどり着けないんじゃないかと心配したぞ。
ก็คิดอยู่แล้วว่าน้าน่ะ ไม่น่าจะมาได้ไกลขนาดนี้ ประเมินคงประเมินต่ำไปหน่อยแล้วนะ
今日は私の大事な日だ。
นี่คงเป็นวันที่ใหญ่ที่สุดสำหรับฉัน
私はこの時をずっと待ちわびていた。
ฉันรอเวลานี้มาตลอดเพื่อโมเมนต์แบบนี้เลยนี่ศึกการดูศิลปะการต่อสู้โดยการใช้ฟันดาบเนี่ยแหละ
見せてやろ
ให้ฉันแสดงให้เห็น ฉันจะแสดงให้เห็น ว่าฝีมือการดาบเป็นยังไงอันเนี้ยคือต้องเคาน์เตอร์อย่างเดียวนะฮะ
う。学んだことを披露しよう。
อย่าได้คิดทะลึ่งบวกไปก่อน หนึ่งสอง ยังไง เกิดคือต้องเน้นเคาน์เตอร์ดีๆหนึ่งสองสามสี่นี่ไงตีหนึ่ง
最高の実力を出し切れ。
ระวัง อันนี้แรงตีมันแรงมาก ตีแรงมากเพราะฉะนั้นระวังด้วย เอ๊ะอืมมามามาได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ตีไง
見事。
เยี่ยม nice
君には素質がある。力を出し切れ。
โอ้ย
君の輝きを見せつけろ。
ยังไงยังไงดิ ระวัง อืมมาโดน โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
見るがいい。
ระวังระวังอันนี้หลบ ข้ามมะ โอเคได้อยู่มาอีกสองเฟส อันนี้ง่ายครับอันนี้อันนี้ถ้าเราทำเป็นมันจะง่ายมาก
いい動きだ。私の動きを素早く読んでいる。
แต่มันก็ต้องระวังเรื่อง damage มาก damage มันแรงจริงๆนะ โดนทีนี้คือลดทีละสองขีดสามขีด
私の動きをどれほど読めるか。
ไอ้ฉันแสดงให้เห็นว่าฉันเป็นใคร โอ้นั่นไง ดูยาก อืมหนึ่งสอง นี่ไงโดน หนึ่งสองสาม โอเคได้แล้วโอเคเหลืออีกทีเดียว
見事。
เอาให้จบเอาให้จบจบได้จบได้สบายอยู่
君は自分が思う以上の力を
เราจะแสดงพลังความแข็งแกร่งออกมาแล้วอ่ะแต่แข็งแกร่งกว่าที่คิดนะ
戦いの間私についてこい。
อืมโดน หนึ่งสอง หนึ่งสองสามหนึ่ง หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสี่ โอ้ยนิดเดียวนิดเดียวระวังด้วยระวังด้วย นี่ระวัง นิดนึงไอ้โดนพลาดเอ้ยพลาดไป
おいおい、
<laughs> เอานะ
記憶に残るものを見せてくれ。
ขอให้ฉันระลึกความหลังหน่อย
そこから学べるものを
สิ่งที่ฉันทำให้ฉันเรียนรู้ได้และทำให้ฉันแข็งแกร่งขึ้น
より強くなるために。
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ มีพลาดบ้าง เฮ้ย หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่นี่ ระวัง ระวัง ระวังสองสามสี่ หนึ่งสองสาม โอเคเอาใหม่เอาใหม่ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามนิดเดียวนิดเดียวใกล้จะจบแล้วใกล้จะจบแล้วนิดเดียวทนไว้ทนไว้ โอเค โดนอุ้ยนิดเดียวโอเคทีนี้ลุ้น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 มาลุ้นกัน อันนี้ห้ามโดนนะฮะถ้าโดนทีนี้จบเลยนะ เดี๋ยวเออโดนโอเคจบเกมโอ้โหเกือบตายเหมือนกันนะเนี่ยก็เก่งอยู่แต่ฉันเซียนมาแล้วจนพอจะรู้วิธีจัดการแก เอาไงอะ ว่ายังคงเท่ยังเท่อ๋อจะปิดฉากใช่ไหม ได้เลย เฮ้ย เฮ้ยอือหือโอ้สูง ก็โดดตามไปดิ เฮ้ยเชื่อ เออ เออแพ้แล้ว เท่เลย <laughs> ไปแล้ว โอ้
信じられない。素晴らしい。
Amazing เหลือเชื่อเลยฉันเห็นนะเนี่ย
今のはまるで魔法だ。
มันมหัศจรรย์มาก
おそらくあいつは最強のガーディアン。
เขาน่ะเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดแล้วก็เป็นได้
お前がいなければ成し得なかった。
ฉันคงทำแบบนั้นไม่ได้แน่ถ้าไม่มีนาย ก็ใช่ก็แหงสิบอสโตที่โคตรเก่งจนเอาหัวร้อนมากสมัยตอนที่เล่นแรกๆอ่ะ แหมกว่าจะชนะมาได้นี่คือไอ้นี่โคตรหัวร้อนสุดๆพอจัดการได้ก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่ขนาดนี้ ไป เดี๋ยวจะมาเข้าสู่บอสตัวที่เก้านะครับแล้วเจอกันนะครับผม